สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ปรียนันท์นะคะอยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดนนทบุรีนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าขามัดหมี่ลายโคมไฟผืนนี้สีชมพูบานเย็นผืนนี้สีชมพูบานเย็นคุณลูกค้าดูบริเวณหัวซิ่นนะคะ คุณลูกค้านะเวลาเรียกสีเนาะผืนนี้สีชมพูค่ะสีชมพูเข้มๆสีชมพูบานเย็นสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะงานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆแบบนี้ 1 ผืนค่ะ ขนาดหน้าผ้า 100เซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่ 180เซนติเมตรคุณลูกค้าค่ะนำไปตัดผ้าถุงได้นำไปตัดกระโปรงก็สวยนะคะ คุณลูกค้าขาเนื้อผ้าดีค่ะ ใส่สบายนะ คุณลูกค้าขาเนื้อผ้าดีเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายไม่ร้อนนะคะ คุณลูกค้านะ แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะจะให้ทางร้านตัดให้นะคะ ไม่ว่าจะตัดผ้าถุงหรือว่ากระโปรงนะคะจะราคาอยู่ที่ 1,600 บาท 1,600 บาท คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าคะวันนี้นะคะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเอง สั่งซื้อผ้าไปตัดเองนะคะ คุณลูกค้าคะราคาผืนละ 1,000 บาท ราคาผืนละ 1,000 บาท คุณลูกค้าคะช่วงนี้นะคะต้อนรับเทศกาลสงกรานต์คุณลูกค้าคะเราก็มีผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ แถมให้ฟรีไม่พอคุณลูกค้าคะวันนี้คุณลูกค้าต้องได้รับนะคะ มารายกรผ้าถุงสวยๆแบบนี้แถมไปให้อีก1ชิ้นด้วยนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ จัดนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 เมษายนนี้เท่านั้นนะคุณลูกค้าขาสำหรับนะคะ มารายกรสวยๆแบบนี้คุณลูกค้าขาแถมให้ฟรีแถมให้ฟรีนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจเนาะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะชอบงานผ้าไทยสวยๆนะคะ ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอค่ะใส่ดีใส่สวยใส่สบายคุณลูกค้าคะลายโคมไฟไม่ได้มีแค่สีชมพูบานเย็นนะลายโคมไฟไม่ได้มีแค่สีชมพูบานเย็นสีเดียวนะ คุณลูกค้าคะเรามีนะคะหลากหลายเฉดสีให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปเพิ่มเติมด้วยนะคะ คุณลูกค้านะวันนี้ค่ะเดี๋ยวนุ่มให้ดูนะคะ ในส่วนของสีแดงค่ะในส่วนของสีแดงคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มีเสื้อสีแดงอยู่แล้วนะคะ อยากได้ผ้านะคะ ไปตัดผ้าถุง อยากได้ผ้าไปตัดกระโปรงวันนี้คุณลูกค้าขาสวยค่ะผืนนี้สีแดงเหมือนที่นุ่มบอกดูตรงบริเวณหัวซิ่นนะ ดูตรงบริเวณหัวซิ่นนะคะ สวยไหม เห็นไหมคะสวยถูกใจแน่นอนคุณลูกค้าคะกับงานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆผืนนี้ค่ะ ผ้าไหมผ้าไทยนะคะ มัดหมี่ลายโคมไฟคุณลูกค้าขาผืนนี้สีแดงค่ะ สวมใส่นะคะ กับผ้าไทยได้หลากหลายรูปแบบผ้าไหมผ้าฝ้ายนะคะ ใส่กับเสื้อเชิ้ตก็สวยค่ะ ราคาผืนละ 1,000 บาทรวมไปถึงนะคะ อย่าลืมนะโปรโมชั่นดีมากๆนะคะ ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นุ่มมีผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้ไม่พอนะมีมาลายกรให้ด้วย มีมาลายกรสวยๆแถมไปให้ใช้ฟรีด้วยคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะนี่ไงผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้รวมไปถึงนะคะ มาลายกรผ้าถุงสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรีแถมให้ฟรีสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยรวมไปถึงคุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะผืนนี้ค่ะ สีฟ้าน้ำทะเลค่ะผืนนี้สีฟ้าน้ำทะเลคุณลูกค้าค่ะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบเฉดสีฟ้าคุณลูกค้า